ครัวหลวง
อากุ้ย ข้ารู้ว่าอยู่ได้อีกไม่นาน มีเรื่องขอร้อง ไม่รู้ว่าจะรับปากข้าได้ไหม
อย่าพูดแบบนี้ ถ้าทำได้ข้ารับปากอยู่แล้ว
ข้าคิดถึงรสชาติปีกไก่เหินฟ้า ที่เจ้าเคยทำให้ข้ากิน ถ้ามีโอกาสได้กินอีก ตายก็ไม่เสียดาย
ขัดส้วมทั้งวันทั้งคืนต้องล้างถึงเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยพักก่อนเถอะนะ ใต้เท้าเป็นอะไร
เจ้าได้กลิ่นหรือเปล่า
กลิ่นแล้วกลิ่นอะไร
หอมมาก หอมมากๆเลย ข้ามั่นใจว่าเป็นกลิ่นของปีกไก่เหินฟ้า
ปีกไก่เหินฟ้าเหรอ
ปีกไก่เหินฟ้าเป็นอาหารที่อาจารย์ของข้าแพ้ให้อาจารย์อู่เว่ย
อาจารย์อู่ว่าอยู่แถวนี้เหรอ อ๋อ เอ๊ะ เหล่าผง
เหล่าผง
เฮ้ย
ที่แท้อาจารย์อู่เว่ยที่ข้าตามหาอยู่ก็คือเจ้าเหล่าผง
อุ้ย <laughs> เจ้าพูดอะไรนะ
ข้าพูดอะไรอย่างนั้นเหรอเจ้าก็คืออาจารย์อู่เว่ยที่ชนะเชียวเลี้ยวอี้อาจารย์ของข้า
<laughs> โอ้ยเลี้ยวอีอะไรกัน ก็ไม่เข้าใจที่เจ้าพูด
เฮ้ย
อะไร
นี่แหละซอสนี่แหละอาจารย์ของข้าเคยสอนข้าทำตั้งหลายครั้งแล้วอย่าคิดจะมาหลอกข้านะ
เนี่ย
ว้าวรสชาติหอมกลมกล่อมไม่ธรรมดาเลย
อ๋อชอบกินซอสนี่เหรอเอาไปเลยอย่าเกะกะข้า
นี่อย่าคิดจะหนีนะ
โอ้ย ทำอะไรกัน
ข้าเป็นลูกศิษย์ของเฉียวเลี่ยวอี้ ข้าขอแข่งทำอาหารกับเจ้า ครั้งนั้นอาจารย์ของข้าแพ้ให้กับเจ้าตรอมใจจนตายตายตามไม่หลับ ข้าจะขอแก้แค้น
อาจารย์อู่เว่ยเหรอเขาตายไปตั้งนานแล้ว ก็เป็นแค่คนงานในห้องครัวหลวงเองนะ
ไม่ใช่ เจ้าเป็นอาจารย์อู่เว่ยพ่อครัวอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเหรอ <laughs> โอ้เจ้าชอบฉายานามนี้ใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ เอาไปเลยเอาไปเลยอย่าขวางทางขอบใจนะขอบใจ
ข้าจะให้เจ้าปรากฏตัวในยุทธภพอีกครั้ง แล้วมาประลองกับชายเฮ่อถิงสักครั้งหนึ่ง คอยดูเถอะ